สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผม ต้องบอกก่อนเลยว่า นี่เป็นคลิปที่น่าจะทำให้คนดูแปลกตาหรือเหวอกันแน่นอนทั้งหน้าปกแล้วก็ชื่อคลิปนะครับผม ต้องขอบอกก่อนไว้เลยนะครับว่าคุณกำลังเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับผมจะมา reaction ตัวอย่างใหม่กับ Primate ต้องบอกก่อนเลยว่า ข้อมูลของหนังเรื่องนี้ผมแทบจะรู้อะไรกับมันน้อยมาก แต่รู้อย่างเดียวแค่ว่าผมเห็นโปสเตอร์มาสักพักนึงแล้ว เห็นอัปเดตในเมเจอร์และ SF เป็นลิงตัวเล็กๆ ดูหน้าหนังมันก็จะแบบว่า เฮ้ยทำไมมันดูแบบ ดูมีความเป็นหนัง thriller ระทึกขวัญอยู่อะผมรู้ข้อมูลอะไรกับมันเรื่องนี้น้อยมากเลยครับ เพราะฉะนั้นก็จะมารอดูทีเดียวใน Official Trailer ตัวอย่างเต็มเลยแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไง จะเป็นอย่างที่ผมคิดไหม ไปชมพร้อมกับผมกันเลยครับกับ Primate
We're in Hawaii, baby. This is crazy. This is home.
เหมือนมาพักร้อนนี่เหรอ
This is Ben.
My hand? He wants to shake my hand?
โอ้ นี่ เบน
Hi, Ben. Oh.
ลิง จริง ๆใช่ไหม
Our mom rescued him, and now he's part of our family.
เหมือนมากเลย
Happy.
He's kind of cute.
เป็นเหมือนมาอยู่ครอบครัวเดียวกัน
Ben?
เอาแล้ว
Did something bite him?
เอาแล้ว
Ben? There's something wrong with Ben.
เอาเร็ว
Hey, what happened? It's me, Lucy.
It's okay.
In the pool! Ben can't swim!
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
Lucy. Bad. Bad. Bad.
Give me the phone. Try recent calls. Yes, it's ringing.
Brad, listen to me. We need help.
Oh, you need some help?
Send some help.
เออโอ้โห
Go!
911, what's your emergency?
Here, just send the police.
เฮ้ย
Ma'am? He found me.
โห ลิงคลั่งพันธุ์ดิบ
What's up?
You sure this is the right place?
Who the hell has a pet chimp?
โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้โหทำไมตัวอย่างมันระทึกขนาดนี้วะ ต้องบอกก่อนไปเลยว่า นี่เป็นการดูตัวอย่างที่แบบ เฮ้ย มันมีทั้งจังหวะอึ้ง ทั้งจังหวะแบบลุ้นระทึก มันคาดเดาอะไรไม่ได้เลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เรื่องมันจะจบตรงไหน แต่มีอยู่สิ่งเดียวที่น่าสนใจมากๆเลยคือช่วงแรกเหมือนจะเป็นแบบครอบครัวที่แบบมาพักร้อนอยู่แถวที่ฮาวายนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับผม แล้วก็ได้มีการทำความรู้จักกับเบนที่เหมือนเป็นลิงตัวทดลองพักอาศัยอยู่ด้วยกัน แล้วก็บังเอิญมาเจอกันอะไรเงี้ยเลยกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ช่วงแรกมันก็แบบมันก็ดูธรรมดายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอมันมีเหตุการณ์ตรงที่มันมีจังหวะหนึ่ง มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้มาหาเบน เบนแล้วหันไปแล้วก็มีแบบชื่อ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 น่าจะเหมือนโดนกัดนะครับผม ไอตัวปริศนาอะไรบางอย่างที่เข้ามาหาเบน แล้วก็กัดเบนทำร้ายเบน มันเลยกลายเป็นจุดชนวนเหตุที่ทำให้เบนเนี่ย ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ใช่ลิงดีอีกต่อไปแล้วนะครับผม ไม่ใช่คนในครอบครัวแล้ว แต่เป็นลิงคลั่ง ครอบครัวเนี่ยต้องเอาตัวรอดจากเบนที่ไม่ใช่แบบ ที่เรารู้จักกันแล้วอ่ะ จะเอาตัวรอดไปได้ยังไง และตัวผู้กำกับที่ทำหนังเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ แต่ถ้าที่เห็นในตัวอย่างนะเฮ้ย แม่งน่าตื่นเต้นว่ะ อยากรู้เลยว่ามันจะไปยังไง ก็หวังว่าจะไม่โดนถอดออกจากโปรแกรมนะครับอ่ะมารอดูกันว่าจะลุ้นระทึกสมการรอคอยไหม และเรื่องราวมันจะจบลงยังไง รอติดตามกันครับกับ Primate ลิงคลั่งพันธุ์ดิบ 8 มกราคมปีหน้า 2026 รอติดตามเลยครับโห เห็นแค่นี้ก็รู้สึกน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผม โอเคครับผมจบไปแล้วครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
What's up?
You sure this is the right place?
Who the hell has a pet chimp?